สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลุ่มพวกเราจะมานำเสนอ Startup idea HoHo Application โดยเรามีสโลแกนก็คือ HoHo Friend for Attend HoHo พร้อมดูแลคุณครับ HoHo Application ของเรานะครับผมเป็นแอปพลิเคชันสำหรับบริการจัดหาเพื่อน เพื่อหาคนมาทำการดูแลและร่วมทำกิจกรรมคลายเครียดต่างๆ ร่วมกันกับเรานะครับผมตามที่เราต้องการ โดยลูกค้านะครับผมสามารถเลือกกิจกรรมตามที่ต้องการและเลือกเพื่อนที่ต้องการพาไปทำกิจกรรมได้ทุกเวลานะครับผม ซึ่งจะต้องเป็นกิจกรรมที่ทำในสถานที่สาธารณะที่มีการเปิดเผย โดยเพื่อนที่ทำการเลือกนั้นจะได้รับการยืนยันตัวตนและรับรองประวัติอาชญากรรม เพื่อความปลอดภัยและความเชื่อมั่นในการใช้แอปพลิเคชันของลูกค้าครับ ซึ่งจะไม่มีการค้าประเวณีเข้ามาเกี่ยวข้อง และแอปพลิเคชันนะครับมีเงื่อนไขการเข้าใช้งาน โดยเป็นบุคคลทั่วไปนะครับผมที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีนั่นเองครับ สำหรับตัว pain point นะครับผมจากสถานการณ์โรคระบาดในปัจจุบันนะครับผมและเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น ส่งผลให้ผู้คนในสังคมเกิดความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นทำให้ผู้คนมีความต้องการที่จะหากิจกรรมเพื่อลดทอนความเครียดนั้นลง ไม่ว่าจะเป็นการดูภาพยนตร์ ทานอาหาร เดินเล่น ออกกำลังกาย ช้อปปิ้ง หรือการไปคอนเสิร์ตครับ โดยในกลุ่มคนบางส่วนนะครับผมที่ได้หากิจกรรมเพื่อคลายเครียดนั้น ก็ได้มีความต้องการที่จะหาเพื่อนร่วมทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน หรือมีการชวนพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และรับฟังในเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงต้องการให้มีคนดูแลและใส่ใจการกระทำหรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่ได้ทำร่วมกันครับ ทำให้ผู้คนนะครับผมมีการโพสต์หรือตั้งกระทู้ในโซเชียลมีเดียต่างๆว่าด้วยเนื้อหาถึงการจ้างเพื่อนให้มีการดูแลหรือร่วมทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันกับเรา ซึ่งในปัจจุบันนะครับผมในการตามหาเพื่อนเพื่อที่จะจ้างในลักษณะดังกล่าว ยังอยู่ในรูปแบบที่ไม่เป็นทางการ หรือยังคงไม่มีระบบที่มีการจัดการที่เป็นแบบแผนมากพอ อาจทำให้เกิดปัญหาได้นะครับผมอย่างเช่น การโกงเงินค่าจ้าง เนื่องจากเป็นการจ้างที่ไม่มีหลักฐานนะครับ เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างเป็นทางการตามกฎหมาย และผู้คนที่เราต้องการจ้างนั้นมาจากการตามหาโซเชียลมีเดียซึ่งไม่สามารถไว้ใจได้นะครับผม ด้วยเหตุนี้นะครับ เราจึงคิดค้นแอปพลิเคชัน HoHo ขึ้นมานะครับ เพื่อตอบโจทย์ปัญหาดังกล่าวครับ และสำหรับ Digital Platform Model นะครับผมที่เราได้ทำการดีไซน์ไว้ โดยเราจะนำตัวแอปพลิเคชันนะครับไปเก็บไว้ที่ Cloud Storage นะครับ เราจะมีการให้บริการทั้งในระบบบริการ Android และ iOS แอปพลิเคชันของเรานะครับจะทำงานโดยที่ User นะครับหรือบุคคลที่ต้องการหาเพื่อนดูแล พูดคุย หรือทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน เมื่อ User นะครับผมเข้าไปภายในแอปพลิเคชันของเราแล้วนะครับ พบกับหน้า User Interface ครับผม ในส่วนนี้ User สามารถที่จะเลือกกิจกรรมที่ต้องการทำวันเวลาและสถานที่ หรือสามารถที่จะเลือกแม้กระทั่งตัว partner ได้ครับ เมื่อเลือกครบแล้วนะครับผมตัวแอปจะทำการยืนยันว่าข้อมูลนั้นถูกต้องหรือไม่ เราจะทำการชำระเงินนะครับ โดยการทำผ่านตัว online payment นะครับ ผ่านธนาคารนั่นเองครับ เมื่อโอนเงินสำเร็จนะครับ ตัวแอปก็จะทำการจองตามข้อมูลที่ user นะครับผมได้ทำการเลือกไว้ โดยการ booking นะครับผมจะทำการ book ผ่านตัว smart contract นะครับผมที่ทางตัว founder นะครับได้ตกลงไว้กับ partner ต่างๆนะครับ ซึ่ง partner ของเรานะครับ ก็จะได้แก่พวกร้านอาหารนะครับโรงหนังไนท์คลับ หรือธุรกิจนะครับ ที่ให้บริการในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับผม เทคโนโลยีนะครับผมที่เราได้ใช้กับตัว HoHo Application ของเรานะครับ ตัวแรกนะครับผมจะเป็นตัวของ Blockchain นะครับผมซึ่ง Blockchain นะครับก็คือการเก็บข้อมูลนะครับผมที่มีความน่าเชื่อถือและโปร่งใสนะครับผม และโดยที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางในการเก็บนะครับ โดยการจะเก็บเป็นอย่างนี้ก็คือจะเก็บข้อมูลเป็นบล็อกนะครับหรือเป็นส่วนๆและนำมาร้อยต่อกันนะครับเรื่อยๆนะครับเหมือนโซ่คล้องกันนะครับ ซึ่งส่วนนี้จะเรียกว่า chain ครับ โดยมีการเข้ารหัสทางคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อความปลอดภัย ทำให้รู้ว่าข้อมูลนะครับ ถูกเก็บณเวลาใด มีการแก้ไขหรือเปล่านะครับ โดยข้อมูลทั้งหมดนะครับ จะส่งและกระจายเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของทุกเครื่องนะครับ ที่อยู่ในเครือข่ายนะครับ เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลนั่นเองครับ เทคโนโลยีตัวที่2นะครับผมจะเป็นตัวของ Smart Contract นะครับผม Smart Contract นะครับก็คือกระบวนการทางดิจิทัลนะครับผมที่กำหนดขั้นตอนการทำธุรกรรมโดยอัตโนมัติไว้นะครับผมโดยไม่ต้องอาศัยตัวกลางนะครับ อย่างเช่นธนาคาร ซึ่งการสร้างตัว Smart Contract นะครับที่เป็นระบบอัตโนมัติอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ทุกอย่างจะใช้คอมพิวเตอร์และโปรแกรมจัดการ และการแฮกข้อมูลนะครับผมทำได้ค่อนข้างยากครับ โดยผู้สัญญาทั้งสองฝ่ายนะครับ จะต้องมีการตกลงกันก่อนหน้านี้นะครับ ถึงขั้นตอนกลไก ในการทำรายการธุรกรรมดังกล่าวนั่นเองครับ โดยเราจะนำตัว Smart Contract นะครับ มาใช้ในแอปพลิเคชันของเราในส่วนของการจองคิวและนัดหมายครับ โดยมีการระบุกิจกรรมวันเวลาสถานที่ เมื่อมีการชำระเงินเรียบร้อย เป็นไปตามเงื่อนไข สัญญา ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลของผู้ใช้งานนะครับบนระบบของบล็อกเชนครับ และเมื่อไม่สามารถ มาได้ตามกำหนดนะครับ หรือต้องการที่จะยกเลิก จะมีระบบให้สามารถโอนสิทธิ์การนัดหมายนะครับ ผมให้กับผู้อื่นได้ แต่ต้องก่อนเวลานัดหมายนะครับ อย่างน้อย 30 นาที โดยเราจะใช้ระบบแบบ peer to peer นะครับผมทำให้คนที่จองคิวนะครับ partner แล้วทำการโอนสิทธิ์ให้บุคคลที่ต้องการใช้บริการนะครับผมณเวลานั้นได้มีสิทธิ์ใช้บริการกับ partner นั้นได้นะครับผม โดยจะทำให้บริษัทนะครับยังคงมีรายได้นะครับผม และก็ไม่เสียลูกค้าด้วยครับ เทคโนโลยีตัวที่ 3 นะครับผม เราจะใช้ AI นะครับผมเข้ามา ซึ่ง AI นะครับก็คือ Artificial Intelligence นะครับ หรือก็คือปัญญาประดิษฐ์ โปรแกรมที่ถูกเขียนและพัฒนาให้มีความฉลาด มีความสามารถคิด วิเคราะห์ วางแผนและตัดสินใจได้ จากการประมวลผลของฐานข้อมูลขนาดใหญ่ และยังสามารถดัดแปลงการประมวลผลประยุกต์ให้เป็นไปตามสถานการณ์ต่างๆ ได้ด้วยครับ โดยเราจะนำ AI นะครับผมมาใช้ในส่วนของการจับคู่ว่า passion นะครับของผู้ใช้บริการกับตัว partner นะครับว่ามีความ match กันมากน้อยเพียงใดนะครับผมถ้า match กันมากนะครับ partner บุคคลนั้นนะครับ ก็จะถูกแนะนำนะครับ ตามลำดับจากมากลงไปน้อยนั่นเองครับ เทคโนโลยีตัวสุดท้ายนะครับผมเราใช้ตัว Biometric นะครับผม ซึ่ง Biometric นะครับเป็นการพิสูจน์หรือยืนยันอัตลักษณ์ตัวบุคคลนะครับ ที่มีความสามารถพิเศษตรงที่ว่าจะมีการประสานเทคโนโลยีหลาย ๆ สาขานะครับเข้ามานะครับ อย่างเช่นเทคโนโลยีด้านชีวภาพ เทคโนโลยีและความรู้เกี่ยวกับการแพทย์ ด้านโครงสร้างและสรีรวิทยา รวมถึงเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้าไว้ด้วยกันนะครับ โดยจะนำสิ่งเหล่านี้นะครับมาจดจำและวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพของบุคคลแต่ละคนนะครับ อย่างเช่น ลายนิ้วมือของแต่ละคน รูม่านตา โครงสร้างใบหน้า จากนั้นจะมีการนำข้อมูลนะครับ ไปเก็บไว้ที่ฐานข้อมูลนะครับ เพื่อใช้ยืนยันตัวตนของบุคคลนั้นๆ ในกรณีต่างๆ นั่นเองครับ โดยเราจะใช้ตัวระบบ Biometric นะครับผม ในการยืนยันตัวตนว่าบุคคลนั้นนะครับ เป็นเจ้าของบัตรประชาชนที่นำมาลงทะเบียนจริง ๆ ไม่ใช่บุคคลที่แอบแฝงนะครับ โดยการใช้เทคโนโลยีการจดจำใบหน้า โดยใช้หลักการเปรียบเทียบใบหน้าของผู้ใช้กับใบหน้าที่อยู่บนบัตรประชาชน ว่ามีการตรงกันหรือไม่ครับ
ทีนี้เรามาดูเรื่องของ UX UI Design หรือว่าส่วนติดต่อผู้ใช้ของ HoHo Application กันค่ะ หลังจากที่ลูกค้าหรือว่า User ค่ะเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน หากอุปกรณ์เครื่องนั้นยังไม่มีการลงชื่อเข้าใช้หรือว่า Sign in แอปพลิเคชันจะเข้าสู่หน้า Sign in ซึ่งในหน้านี้เองก็ยังมีเรื่องของการจดจำผู้ใช้และการลืมรหัสผ่าน เพื่ออำนวยความสะดวกในการลงชื่อเข้าใช้ให้กับ User ด้วยค่ะ โดยหาก User มี User ID ก็จะสามารถ Sign in และเข้าใช้งานแอปพลิเคชันในหน้า Home ของแอปพลิเคชันต่อไปได้ แต่ในที่นี้ทางเราจะขอพูดถึง User ที่ยังไม่มี User ID ซึ่งจำเป็นจะต้องทำการ Create Account หรือสมัครเข้าใช้งานแอปพลิเคชันก่อนนั่นเองค่ะ ในส่วนของการสมัครบัญชีผู้ใช้หรือ Create Account ก็จะแบ่ง section ของข้อมูลที่ต้องกรอกออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ค่ะ 1. คือเรื่องของข้อมูลส่วนตัวต่างๆ ของผู้ใช้ ทั้งชื่อ สกุล วันเดือนปีเกิด อีเมล และเบอร์โทรศัพท์ เพื่อให้แอปพลิเคชันสามารถระบุผู้ใช้ผ่านอีเมลและเบอร์โทรศัพท์ได้ และเป็นการป้องกันไม่ให้มีการใช้งานเบอร์โทรเดิมซ้ำกับหลายบัญชีค่ะ 2. คือรายละเอียดของการชำระค่าเสียเวลา หรือค่าบริการต่างๆ ภายในแอปพลิเคชัน ซึ่ง HoHo Application จะรับชำระผ่านบัตรเครดิต เดบิต หรือ Wallet เท่านั้น โดยจะไม่มีการชำระค่าเสียเวลาเป็นเงินสด เพื่อให้สามารถตรวจสอบได้โดยง่าย และมีหลักฐานที่ชัดเจน ซึ่งในหน้าที่ 2 นี้ User จำเป็นจะต้องกรอกรายละเอียดของการชำระเงินค่ะ 3. เป็นเรื่องของการยืนยันตัวตนของลูกค้าหรือ User ซึ่งเป็นวิธีการในการยืนยันตัวตนนั้น จะมีด้วยกัน 2 วิธีการ คือ การยืนยันผ่านบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำหรับลูกค้าชาวต่างชาติก็จะเป็นวีซ่า และอีกวิธีคือการยืนยันผ่านการสแกนใบหน้าผ่านกล้องของอุปกรณ์นั่นเอง โดยให้แอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น User เนี่ยจำเป็นจะต้องทำการยืนยันตัวตนผ่านทั้ง 2 ขั้นตอนนี้ให้เสร็จสิ้นค่ะ หลังจากที่ User ทำการสร้างบัญชีผู้ใช้เสร็จสิ้นแล้วนั้น ในหน้านี้ค่ะ จะเป็นการเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของ User ซึ่ง User สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลต่างๆของตนเองได้ โดยนอกจากข้อมูลที่ทำการกรอกและระบุไปในขั้นตอนของการสร้างบัญชีแล้วนั้น สิ่งที่ User สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้ในส่วนนี้ได้แก่ รูปโปรไฟล์ เพศ และความสนใจต่างๆ ซึ่ง User สามารถระบุความสนใจนี้ได้ เพื่อให้แอปพลิเคชันสามารถนำเสนอ partner หรือกิจกรรมที่ตรงกับความสนใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อ User มีบัญชีผู้ใช้แล้วนั้น จึงจะสามารถเข้าถึงหน้า Home ของแอปพลิเคชันได้ค่ะ โดยในหน้า Home จะพา User เข้าถึงได้ทั้งส่วนของการจอง partner การจัดการการจองของตนเอง ข้อมูลและรายละเอียดของ partner ภายในแอปพลิเคชัน โปรโมชั่นต่างๆของ partner ทางธุรกิจ ประกาศของแอปพลิเคชัน หรือข้อมูลรายละเอียดของแอปพลิเคชันค่ะ โดยเราจะขอพูดถึงรายละเอียดของการจอง partner ของ HoHo Application กันนะคะ ในขั้นตอนแรกของการจองนั้น User จำเป็นที่ต้องทำการระบุกิจกรรม และวันที่ที่ต้องการจะจองค่ะ จากนั้นจึงทำการระบุส่วนของสถานที่ที่ลูกค้าต้องการที่จะทำกิจกรรมค่ะ โดยในที่นี้เราขอยกตัวอย่างเป็นการดูภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์สยามพารากอนที่สยามนั่นเองค่ะ โดยในส่วนนี้เองแอปพลิเคชันจะทำการแนะนำสถานที่กิจกรรมต่างๆ ที่ได้เป็น partner ทางธุรกิจกับแอปพลิเคชันของเราขึ้นมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร โรงภาพยนตร์ ซึ่งลูกค้าสามารถทำการจองโต๊ะอาหารหรือตั๋วภาพยนตร์หรือคิวต่างๆของ partner ทางธุรกิจได้ ผ่านทางแอปพลิเคชันของเราได้โดยตรงเลยค่ะ และเมื่อ User ทำการระบุสถานที่กิจกรรมที่ทำวันที่หรือจองคิวต่างๆ ได้แล้วนั้น User จะต้องทำการเลือก partner ที่ต้องการนัดทำกิจกรรมหรือนัดคิวร่วมกันค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันจะทำการขึ้นข้อมูลของ partner ที่สามารถรับข้อเสนอของ User ได้ คือ partner ที่สามารถเดินทางไปยังสถานที่ที่ระบุได้ หรือ partner ที่มีวันเวลาว่างรับงานดังกล่าวค่ะ โดยแอปพลิเคชันก็จะขึ้นข้อมูลรายละเอียดของ partner ไม่ว่าจะเป็น ชื่อ อายุ เพศ รูปภาพ ระดับคะแนนรีวิวของ partner หรือแม้แต่ความสนใจในเรื่องหรือกิจกรรมต่างๆของตัว partner เพื่อให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจเลือก partner ที่สนใจได้โดยง่าย อีกทั้งแอปพลิเคชันยังมีส่วนของการฟิลเตอร์หรือคัดกรอง partner เพื่อให้ User สามารถคัดกรอง partner ที่สนใจได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ โดยหลังจากที่ User ทำการระบุข้อมูลของการจองเรียบร้อยแล้วนั้น จึงจะเข้าสู่หน้าของการตรวจสอบการจองได้ค่ะ ซึ่งหาก User ทำการตรวจสอบเสร็จสิ้นแล้ว จึงจะเข้าสู่ขั้นตอนของการชำระค่าเสียเวลา หรือค่าบริการ โดยจะชำระผ่านช่องทางที่ User ได้ทำการระบุไว้ในขั้นตอนของการสร้างบัญชี หรือแก้ไขไปในหน้าของข้อมูล User นั่นเอง เมื่อ User ทำการยืนยันการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนั้น แอปพลิเคชันจะ generate หลักฐานการชำระเงินให้กับ User ซึ่งหลังจากขั้นตอนนี้ก็จะถือว่าการจองเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยแอปพลิเคชันเองก็ยังมีฟังก์ชันการแชทให้ลูกค้าและ partner สามารถพูดคุยรายละเอียดถึงกิจกรรมที่ได้จองไว้ หรือทำความรู้จักแบบคร่าวๆก่อนวันนัดได้ค่ะ ซึ่งหากการนัดของลูกค้าและ partner เสร็จสิ้นแล้วนั้น เรายังมีระบบของการให้คะแนนหรือเรตติ้งเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถให้คะแนนกับ partner ที่ตนได้นัดทำกิจกรรมร่วมกันได้ด้วยค่ะ รวมไปถึงการคอมเมนต์ต่างๆ เพื่อให้ partner ของแอปพลิเคชันสามารถรับรู้ถึง feedback ต่างๆ และนำไปปรับปรุงแก้ไขได้นั่นเองค่ะ หลังจากเราดูในส่วนของ UX UI กันแล้ว เรามาดูในส่วนของ BMC หรือ Business Model Canvas กันบ้างค่ะ โดยเราจะเริ่มกันที่ 1. ลูกค้าหรือว่า Customer Segment โดยลูกค้าของ HoHo Application จะเป็น User หรือผู้ใช้งานแอปพลิเคชัน และ Partner ทางธุรกิจ ที่มีความต้องการขายหรือโฆษณาธุรกิจของตนเอง ผ่านแพลตฟอร์มของเราค่ะ 2. Value Proposition หรือว่าคุณค่า โดยจุดขายของ HoHo Application เป็นเรื่องของการที่ลูกค้าสามารถทำการจองทั้งกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ partner ได้ภายในแพลตฟอร์มเดียว รวมไปถึงสามารถเข้าถึงโปรโมชั่นและบริการต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย แล้วก็มีเรื่องของความสะดวกรวดเร็วในการยืนยันตัวตน และความปลอดภัยน่าเชื่อถือของแอปพลิเคชันค่ะ 3. ช่องทางหรือว่า Channel ซึ่งก็เป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วนะคะว่า HoHo Application เป็นธุรกิจที่อยู่ในรูปแบบของแอปพลิเคชันนั่นเองค่ะ 4. Customer Relationship หรือว่าความสัมพันธ์กับลูกค้า หรือพูดอีกอย่างหนึ่งคือวิธีในการรักษาลูกค้าเดิมค่ะ คือ HoHo Application จะทำงานผ่านระบบอัตโนมัติ ซึ่งช่วยในเรื่องของความสะดวกรวดเร็ว และแอปพลิเคชันยังมีช่องทางการสนทนาให้ลูกค้าได้พูดคุยกับ partner ซึ่งในส่วนนี้เองก็อาจจะส่งผลให้ลูกค้ากลับมาใช้งานแอปพลิเคชัน เพื่อนัดจองกิจกรรมร่วมกับ partner ที่ตนเองเคยนัดจองได้อีกครั้งค่ะ 5. กระแสรายได้หรือ Revenue Stream ซึ่งรายได้ของ HoHo Application ก็จะแบ่งรายได้ที่ได้จากลูกค้าหรือ User ที่ได้ชำระค่าเสียเวลาในการนัดทำกิจกรรมผ่านแอปพลิเคชัน และรายได้จาก partner ทางธุรกิจ ที่มีความต้องการจะขายบริการกิจกรรมของตนเองผ่านทางแอปพลิเคชัน รวมไปถึงทั้งจากการที่ลูกค้าทำการจองกิจกรรมของ partner ทางธุรกิจผ่านแอปพลิเคชัน และการขายพื้นที่โฆษณาธุรกิจภายในแอปพลิเคชันด้วยค่ะ 6. Key Resource หรือว่าทรัพยากรหลัก ก็จะมีในส่วนของนักพัฒนาที่ได้ทำการพัฒนาแอปพลิเคชัน ทั้งในส่วนของซอฟต์แวร์และบล็อกเชน ส่วนของการประสานงานอย่าง Coordinate ที่จะมีส่วนในการติดต่อธุรกิจกับ partner ทางธุรกิจ ส่วนของการโฆษณาเพื่อให้แอปพลิเคชันเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย และส่วนของพนักงานที่มีส่วนช่วยเป็นอย่างมากในการขับเคลื่อนธุรกิจค่ะ 7. กิจกรรมหลักหรือว่า Key Activity คือสิ่งที่แอปพลิเคชันจำเป็นที่จะต้องทำนั่นเองค่ะ คือการนัดหมายหรือจองคิวระหว่าง partner และลูกค้า การจองสถานที่บริการกิจกรรมต่างๆ และการจัดการข้อมูลการจอง ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลการยืนยันตัวตนของลูกค้าค่ะ 8. Key Partner ก็จะมีบทบาทเป็น partner ทางธุรกิจกับ HoHo Application ซึ่ง Key Partner นี้จะเป็นธุรกิจในส่วนของกิจกรรมต่างๆ เช่น ร้านอาหาร โรงภาพยนตร์ สวนสนุก สวนน้ำ หรือธุรกิจให้บริการด้านกิจกรรมต่างๆ นั่นเองค่ะ 9. โครงสร้างต้นทุนหรือ Cost Structure โดยต้นทุนที่เป็นรายจ่ายคงที่ คือในส่วนของเงินเดือนพนักงาน หรือค่าสถานที่ที่ใช้ในการจัดตั้งบริษัท ซึ่งจากการใช้งานสถานที่นั้นก็จะมีส่วนของต้นทุนผันแปรอย่างค่าน้ำ ค่าไฟเข้ามามีส่วนด้วยค่ะ อีกทั้งยังมีรายจ่ายในเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชัน และการกระจายการใช้งานแอปพลิเคชัน อย่างค่าบริการ service และค่าบริการ store ด้วยค่ะ โดยทั้งหมด 9 ส่วนนี้เองก็จะเป็นส่วนประกอบหลักของ Business Model Canvas ของ HoHo Application นั่นเองค่ะ สำหรับกลุ่มบริโภคเป้าหมายหรือว่า Target Customer ของ HoHo Application ซึ่งจะเป็นกลุ่มเป้าหมายในการเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน ก็จะเป็นกลุ่มบุคคลที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปี ที่มีความต้องการหาเพื่อนดูแลพูดคุย หรือนัดทำกิจกรรมต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันแพลตฟอร์ม ที่มีความน่าเชื่อถือ มีการจัดการอย่างเป็นระบบและใช้งานง่ายค่ะ และในส่วนของ Literature Survey เราจะพูดถึงหมวดหมู่แอปพลิเคชัน 2 หมวดหมู่หลักๆ ค่ะ ส่วนแรกเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการนัดทำกิจกรรมหรือนัดหมาย ทั้งแบบที่มีการจ่ายค่าเสียเวลาและไม่มี อย่างแอปพลิเคชัน UX ซึ่งมีการเสียค่าเสียเวลาสำหรับการนัดจองหรือว่านัดคิวเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน และแอป WeGoWhere ซึ่งเป็นการนัดทำกิจกรรมในรูปแบบของการโพสต์ค่ะ ส่วนต่อมาเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการหาเพื่อนที่มีความสนใจร่วมกัน ซึ่งเป็นการหาเพื่อนที่มีการระบุในสิ่งที่สนใจ หรือการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างๆ ผ่านการแชทหรือวิดีโอคอลหรือแชทเสียง อย่างแอป Litmatch Cool Up และ Tinder ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็น reference หรือว่าอ้างอิงที่เราได้ทำการหาข้อมูลสำหรับการจัดทำ Startup Idea HoHo Application ค่ะ โดยในการจัดทำ Startup Idea HoHo Application ก็จะมี Founder เป็นนางสาวดารุณีเพชรสุข และ Co-Founder ทั้งหมด 4 ท่านได้แก่ นายธนาธรอุชัยฉาย นางสาวสวรักษ์วโนทยาน นางสาวแตงไทยชัยฤทธิ์ และนางสาวพัชรินทร์แสวงผล โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์วัชรชัยวิริยะสุทธิวงศ์ค่ะ โดยกลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ